คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ๊สวย Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในหน้าของ BETFLIX เก้าสิบเอ็ด กันนะคะ มากับเกมน้ำเต้าปูปลา ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้ก็ขอแนะกันไว้นิดนึงว่าคลิปนี้ทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามกันนะจ๊ะ
Okay.
โอเคทุกคนเข้ามาแล้วเราก็เลือก bet กันก่อนเลยเนาะ เออ มาลุยกับเกมนี้อีกสักรอบเนาะทุกคน น้ำเต้าปูปลาของเราเคยเล่นไปแล้วรอบนึง ดอกนี้เจอปลาไปดิ โอ้โห เอาเรื่อง เอาเรื่องดิคะ เปิดมาก็สวยเลยว่ะ โอ้ รางวัลก้อนโต super mega เจอปลาไปครึ่งแผงเนาะ โอ้ย โหดเกิน โหดเกิน ไปต่อดิ เปิดโทโบไปต่อดิ อื้อหือ เอาเรื่องเกิน เอาเรื่องเกินเออ ดอกนี้ไปดิ ดอกนี้ไปดิ โอ้โห สวยจัดก้อนโตมาอีกรอบ โอ้ย อะไรจะปังขนาดนี้ เปิดมาก็คือเอาฤกษ์เอาชัยมากจ้ะ ไปต่อสิจ๊ะ เออ ขอ free spin สักสามตัวเนาะ ให้ได้เข้า free game หน่อยเนาะ ไป ไป ไปสิ เออ spin มา spin มาอีกสามตัว หืม เข้า free game ไปเลยจ้ะ โอ้ย หมานเกิน อะไรกันจะขนาดนี้จ๊ะ ไป เริ่มไปเลยจ้ะ ได้หัวใจมาสามดวงนะ เออ ถ้ามีตัวไหลหัวใจก็จะเพิ่มขึ้นมาทุกคน ก็จะได้ spin ตอนนี้เราได้ไปสองหมุนแล้วนะ เออ ไหลไป ไหลไปคูณสามคูณสี่ไปกุ้งมา กุ้งมา อื้อหือ คูณห้าไปแล้ว ไปต่อ ขอแค่มีตัวไหลนะ ถ้าไม่ไหลจบเลยนะ หัวใจหมดเลยนะ เออ ถ้าไหลแบบนี้ก็ได้เรื่อยๆอ่ะ ก็ได้เรื่อยๆอ่ะเกมเนี้ย เออ มา มาดูกันนะว่าเราจะได้กี่หมุนนะทุกคน วันนี้เราจะได้กี่หมุน รอบที่แล้วได้กี่หมุนเนอะจำไม่ได้ว่ะ ต้องไปหาไล่ดูเอาเองนะทุกคน ไป รอบนี้ขอบปังกว่าเดิม ขอบปังกว่าเดิมนะ ไปต่อ ไปต่อ เออ ไหลมาแบบนี้ก็ยาวๆดิ ไหลมาแบบนี้ก็ยาวๆดิ คูณสิบเอ็ดไปแล้วอ่ะ เออ คูณสิบสองมาดิ โหดเกิน โหดเกิน คูณสิบสามมา โอ้โห เอาเรื่อง เอาเรื่อง ก้อนโตมา โอ้โห สวยจ้าหาด สวยจัดประหลัดบอก อ่า ไม่ใช่ <laughs> ไปต่อ น้ำเต้าปูปลาของเรา ก็อยู่ในค่าย PG เนาะทุกคน คูณสิบห้าแล้วว่ะ คูณสิบห้าแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ไหลให้อีกหน่อย เอ้ย หัวใจหมด หัวใจหมด เออ มาดิ มาดิ โอ้โห เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว ถ้าเมื่อกี้ไม่ไหลนะ จบเลย จบเลยนะ ไปต่อ ไปต่อ โอ้ย สิบเอ็ดหมุนแล้ว สิบเอ็ดหมุนแล้ว โหดเกิน โหดเกิน เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ ขออีกรอบดิ ขออีกรอบ มาดิ เออ เติมหัวใจไป เติมหัวใจไป อืม คูณสิบแปด โคตรนาทีชีวิต คูณสิบเก้าไป คูณสิบเก้าไป โอ้ย โหดว่ะ รอบนี้มาอย่างโหด โอ้โห ปังไม่ไหว เกินปุยมุ้ย เออ ไปต่อ อืม ถ้าไหลแบบนี้ก็ได้เรื่อยๆดิ ก็ได้ดิ ก็ได้เรื่อยๆดิคุณผู้ชม เออ โอ้โห มันกันไหม มันกันไหมเพื่อนๆ ตอนนี้แอดมันไม่ไหว อือหือ ไหลดีจัด ไหลดีจัด สิบหกหมุนแล้ว สิบเจ็ดหมุนไปแล้ว โอ้โห สุดเกิน สุดเกิน สุดที่สิบเก้าหมุนค่ะทุกคน ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะ โอ้โห เกินปุยมุ้ย สิบเก้าหมุน แค่นี้ก็โหดแล้ว เออ พอกันดีกว่าเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะทุกคน ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ไว้ให้เจด้วยนะจ๊ะ แล้วใครที่ชอบความสนุกความบันเทิงแบบนี้ก็อย่าลืม BetFlix เก้าหนึ่งกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย